ครับ สวัสดีครับ ผมวิทย์ หรือต้นมิวสิกนะครับ วันนี้ก็ มาถ่ายทำแล้วก็มาเที่ยวชมดูสถานที่ สำนักสงฆ์ ร้างพระอาจารย์ส้วนนะครับ แล้วก็ ไกด์ก็คือ แนะนำหน่อยนะครับ ชื่ออะไรครับผม
เออผมชื่อศักดิ์ครับผมผมเป็นเป็นไกด์อยู่ที่นี่ครับผมพาเขาเยี่ยมชมพาเขาไหว้แนะนำเขาครับผม ผมจะอยู่ที่นี่ทุกวันครับผมเวลาคนมาผมก็จะพาแนะนำไหว้ครับผมจะมาไหว้พ่อเสือบี้เพื่อทวงหนี้สินของหายรถหายขอโชคลาภนะครับผมอย่างนั้นแล้วก็จะไปพาแนะนำไปแม่สมบัติแม่สมบัตินี่จะขายที่ขายบ้านขายรถขายทรัพย์สินที่มีค่าและคดีความครับผมแล้วก็ศาลตายายก็จะเป็นศาลตายายนี่ก็จะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภหน้าที่การงานธุรกิจครับผมคนมีธุรกิจก็จะมาแล้วก็จะพาไหว้ปู่ฤาษีจอมทองหลวงพ่อโดหลวงพ่อทันใจช้างสามเสียน เป็นที่สะเดาะเคราะห์ครับผม แล้วเราก็จะกลับออกมาครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ดูเลขไว้แล้วเราก็ใส่อีกแล้วเขย่า ใส่ใส่เข้าไปอีกครับผมอ่าแล้วเขย่า ทั่วเดิม ใส่เข้าไปอีก เมื่อกี้ก็เห็นน้ำหมุนดูยังออกได้ <laughs> ไป เพิ่งออกศูนย์ศูนย์ห้าไป ถ้าออกอีกโอ้โห <laughs> นี่ครับผม
หมุนเองจริงเหรอ
ถ้าเดินทุกวันก็จะ ใครจะทำ คนนานๆก็
ไปให้สุดเลยนะ
ถ้าเกิดเรามีลูกหลานขอให้มาทำความทำความมากๆ จะรอดรอดไหมครับ ถ้าเขาช้างก็ต้อง อธิษฐานขอให้ ไปโรคภัยแค่เจ็บมาขอไปหาย รอดได้ ไปมาก่อนแล้ว ครับ นี่คืออะไรครับ ท่านสร้างไว้ที่ทางเข้ามาก่อน สร้างมา จะเป็นที่ โอเคครับผม อ่า โอเค ให้ท่านดูดเองครับผม อ่าติดแล้วแต่ควันขึ้นแล้วแป๊บเดียวก็หมด สองอันคือได้สองตัวครับผมได้จากสามตัวมาจากตายายแล้วครับผม ตายายได้สามตัวใช่ไหมหันทางแหลมขึ้นครับผม แปดครับผม แปดเก้าเก้าแปด
ข้างบนนั้นหรือเปล่า
อันบนไม่ใช่ครับผม
ดูนะครับ <laughs> โอ้ ตรงที่เราเข้าไปนี่เอง
อ่าเราเข้าไปก็เยอะนะ อ่าเป็นนางสิบสองนะนี่ปู่ฤาษีเขียนสารปู่ฤาษีแปลงสารนางยักษ์พระรถเมลีนางสิบสองครับผม แล้วหุ่นอันนี้จะเป็นหุ่นไอ้ที่มีอัฐิคนตายผสมที่เขามีอัฐิคนตายใส่ไว้ครับผม พอวันที่พอพศสามหกท่านมรณภาพก็ดวงวิญญาณก็ออกมาโหยหวนคนก็อยู่ไม่ได้พระก็อยู่ไม่ได้ครับผม
ครับ
พอผ่านมายี่สิบสี่ปีบางดวงวิญญาณก็ไปเกิดแล้วเราก็กลับมาช่วยกัน